ไกด์เดี๋ยวโหลดงานเสร็จแล้วส่งให้พี่ด้วยนะพี่กลับก่อน
ขอบคุณครับ
เจอกัน
วันนี้ทุกคนดูชอบงานพี่ทันนะคะชมกันไม่หยุดเลย
จริงเหรอ
แต่แซนไม่ค่อยชอบที่เอพิวเขาทำเลยค่ะ
ทำอะไรอ่ะ อ๋อไอ้ที่เขาจูบพี่อะเหรอ ไม่มีอะไรหรอก เขาเป็นลูกครึ่งอะมั้งเลยมองว่าเป็นเรื่องธรรมดา แค่แบบคงอยากแกล้งพี่เล่นอะ
งั้นลองคิดว่าถ้าเป็นในแบบผู้ชายจูบกับตากล้องผู้หญิงเล่นๆแบบเมื่อกี้ก็ได้เหรอคะ
แต่พี่เป็นผู้ชายนี่ไม่ได้มีอะไรเลย
แล้วพี่ทันจะปล่อยให้เขาทำอะไรกับพี่ก็ได้เหรอ
แล้วจะให้พี่ทำไงอะแซนฮะ จะให้พี่ไปต่อว่าเขาเหรอเสียบรรยากาศทำงานเปล่าๆพี่ไม่ได้อยากมีปัญหาด้วยไม่เอาด้วยหรอก
งั้นแซนกลับก่อนนะคะ
เดี๋ยวแซน กดอะไรเนี่ย
เปล่าค่ะ แซนแค่เหนื่อยอะ นั่นน่ะสิคะพี่อ้อยพี่ฉอด แซนมีสิทธิ์อะไรไปโกรธเขา ในเมื่อเราก็ไม่ได้เป็นอะไรกัน
แซนพี่รู้นะว่าอยู่ในห้องอะ ทำไมเมื่อคืนไม่ยอมรับสายพี่เลยอะ ตกลงโกรธพี่เหรอ แซน แซน
แซน พี่ทันทำไมอยู่ๆก็ไขกุญแจเข้ามาทำไมไม่กดเรียกก่อน
โทษก็โอ้โหแล้วทำไมแซนไม่รับสายพี่อะโทรไปก็ไม่รับเลยเคาะประตูตั้งนานก็ไม่ตอบ
ก็แซนอาบน้ำอยู่อะ แล้วมาทำไมอะ
ตกลงโกรธอะไรพี่เนี่ยฮะ
เปล่าแซนไม่ได้โกรธ ไม่ได้เป็นอะไรทั้งนั้นอะ
ไม่จริง เอาพิซซ่ามางอแล้วเนี่ย
เฮ้ย
เอา จะกินไม่กิน กินไม่กิน ไม่กินไปแล้วนะ
กิน
เนี่ย เห็นไหมเห็นแล้ว
กิน เดี๋ยวแซนไปเปลี่ยนชุดก่อนนะ อย่าแอบกินก่อนนะ
ไปเลย รีบไปเลย
พี่ทันทำแบบนี้ตลอดค่ะพี่อ้อยพี่ฉอด เขารู้ว่าจะง้อแซนยังไง แล้วเขาก็มาใช้เวลาอยู่กับแซนที่ห้องด้วยกันแบบนี้ทั้งวัน จนกว่าจะแน่ใจว่าแซนอารมณ์ดีขึ้นแล้ว ถ้าเขาไม่ได้คิดอะไรกับแซนเลย ก็คงไม่ให้ความสำคัญกับแซนขนาดนี้ใช่ไหมคะ
คงจะไม่มีทฤษฎีไหนใช้ได้กับความรักของฉัน อยากจะเอาชนะใจคนไร้ใจคงไม่มีวัน ต่อให้ฉันทุ่มเทอีกเท่าไร ก็คงไม่ช่วยทำให้เราได้